สอบวันนี้สอบร้องเพลงทุกคนเฮ้ยทุกคนอันนี้คือเนื้อเพลง <laughs> ที่หนูเขียนไว้ตอนสอบ คือวันนี้หนูสอบเพลงโอโตนาเอโนมิจิ ไป คือมันมี playlist ให้เลือกหลายเพลงมาก โอโตนะอนาตากะโทโมดาจิพระจันทร์เสี้ยวใช่ปะซึ่งวันเนี้ยคนเลือกเพลงโทโมดาจิกับเพลงพระจันทร์เสี้ยวเยอะมาก แต่คือมีแค่หนูคนเดียวอะที่เลือกสอบเพลงโอโตนะเออหนูก็แบบทำไมอะคือทุกคนเดาว่าหนูจะสอบโทโมดาจิหมดเลย แต่คือหนูเลือกโอโตนะเพราะว่าอะไร ทุกคนไม่รู้ซะแล้วว่าจริงๆเพลงโอโตนะเป็นเพลงที่ค่อนข้างเสียงสูงมาก ซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูสามารถ control ได้ดีไง คือถ้าโทโมดาจิอะคือท่อน verse อะมันค่อนข้างต่ำหนูก็เลยแบบ ไม่ไหวจริงๆ ซึ่งวันนี้ก็คือร้องโอโตนะไปแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีมาก ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย happy อะไร อุ้ยว่าพูดบอกพูดว่าเกินเฮ้ยไม่ได้มั่นนะ แต่ว่าหมายถึงว่าแบบรู้สึกว่า happy เฉยๆเออรู้สึกดีใจแต่ไม่ได้มั่นเนอไม่ได้มั่นคือหมายถึงว่าแบบก็ทำเต็มที่สุดๆนะตอนนั้นที่ทำได้เออวันนั้น แต่ก็รู้สึกดีใจมากๆนะ ที่เพื่อนๆเลือกเพลงโทโมดาจิอะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเลือกโทโมดาจิอ๋อเฮ้ยดีใจมากจริงๆแต่คือเราเรามั่นใจว่าเพื่อนๆจะทำออกมาได้ดีเหมือนกันอืม